นะ ก็ต้อง กราบ ขออภัยคุณลูกค้าจริงๆนะครับเรื่อง กูริเวอร์ฟวยกา ตับห่านมาจากฝรั่งเศสก็คือซาโจก็ต้องทำลงลงคลิป TikTok นี่มาแจ้งล่วงหน้าก่อนเพราะว่า ผลกระทบที่ตามมาคือผม คาดประเมินการว่าจะมีวัตถุดิบให้เราขายจนถึง สิ้นเดือน เนี่ยสิ้นเดือนมีนากับเราด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายแล้วก็ ต่างต่างมากครับคือวัตถุดิบก็คือหายากมาก ในในแต่ละวันที่จะได้วัตถุดิบมาก็ลำบากนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องราคาแพงเนี่ยเราก็ยอมรับแหละว่ามันสูงจริงๆนะครับฉะนั้นเริ่ม เราก็คงขายบุฟเฟ่แปดเก้าเก้าย้ำนะครับที่อารีทูทองหล่อ บุฟเฟ่แปดเก้าเก้าตัวนี้เป็นที่นิยมมากที่มีฟุยกากูริเวอร์เติมได้ตลอดตัวนี้นะฮะเนี่ย เติมได้ตลอดตัวเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราจะขายแค่ พุธพฤหัสนี้นะครับเฉพาะบุฟเฟ่แปดเก้าเก้าขายแค่พุธพฤหัสนี้นะครับก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้แล้วเราจะเบรกบุฟเฟ่ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีวัตถุดิบเยอะๆเข้ามาแล้วเราจะขายให้เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่า บุฟเฟ่แปดเก้าเก้านี้จะขายแค่สองวันแต่ตัวห้าเก้าเก้า on top เราก็พอไปได้พยุงได้ด้วยแปดเก้าเก้าลูกค้าใช้ มาใช้บริการมา จ่ายราคานี้เยอะมากวัตถุดิบไม่พอจริงๆครับตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยังพอขายได้วันละ สามสิบถึงสี่สิบ หัวนะครับแต่บุฟเฟ่แปดเก้าเก้านี้เยอะมากๆเราต้องยอมรับว่าเราหาวัตถุดิบให้ลูกค้าไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ต้องกราบขออภัยนะครับเราเอาความจริงมาพูดมากล่าวนะครับถ้าลูกค้าท่านใด มีความประสงค์จะมาทานบุฟเฟ่แปดเก้าเก้าที่อารุยทูทองหล่อก็ต้องขออนุญาตนะครับเราจะขายแค่พุธพฤหัสยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้เท่านั้นจนกว่าวัตถุวัตถุดิบจะเข้ามาน่าจะ ต้นเดือนต้นเดือนนะครับเพราะว่า มีนาและก็เมษาต้นเดือนเมษาน่าจะได้และไซโจจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับแต่สองวันสุดท้ายนี่เท่านั้นจริงๆนะครับพุธพฤหัสยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้บุฟเฟ่แปดเก้าเก้าก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณมากครับ